สวัสดีครับพบกับรายการ UNT บอกต่อผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับกระแสที่กำลังมาแรงณวันนี้นะครับ รถยนต์อีซูซุของเราในรุ่นใหม่นะครับผมเองก็ไม่พลาดครับที่จะมารีวิวให้ทุกท่านได้ฟังในวันนี้นะครับข้างๆผมเลยตอนนี้นะครับรถยนต์ Isuzu D-Max ของเราใน New Isuzu D-Max รุ่นใหม่ของเราเองนะครับและแน่นอนครับไม่ใช่ผมที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับมีน้องข้างๆด้วยนะครับสาวสวยของเราครับแนะนำตัวหน่อยครับสาวสวยของเราเลย
สวัสดีค่ะ สุทธดาชัยวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบียร์ค่ะ ที่ปรึกษาการขายอีซูซุอึ้งง่วนไต๋พุทธมณฑลสาย4ค่ะ
เรียกน้องเบียร์เนาะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหวันนี้ได้รับเกียรติมากเลยที่จะ
สวัสดีค่ะพี่นกค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะยินดีเลยค่ะ
มารีวิวรุ่นใหม่ของเราเลย นะครับ ครับไม่ให้รอช้าดีกว่าคุณเบียร์อยากรู้แล้วว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้างถามนี้ก่อนดีกว่าคุณเบียร์ว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาเทียบในของตัวนี้เราใช้ชื่อทางการว่าอะไรก่อนดีกว่า
เป็น New Isuzu D-Max ค่ะ
ใช้ชื่อว่า New Isuzu D-Max
Isuzu D-Max ใช่ค่ะ
ใช้อย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเอามาดูครับแต่ละส่วนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างดีกว่ามันเป็นการปรับเยอะไหมครับ
ค่ะ เป็นการปรับเปลี่ยนในระดับหนึ่งค่ะ ในการที่มีโฉมใหม่เข้ามาค่ะ
เรียกว่า minor นะ minor change นะ
ใช่ค่ะไม่ได้เชนเปลี่ยนนิดหนึ่งค่ะ
อ๋อระดับหนึ่งเนาะอ่ะมีจากอะไรบ้างครับเริ่มจากอะไรบ้างดีกว่า
ก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่นะคะ
นี่เลย
ดีไซน์ใหม่ใช่ค่ะ
อ๋อคือของเก่าเนี่ยเราจะไม่เป็นคิ้วยาวมาอย่างนี้
ดีไซน์ใหม่ ใช่ค่ะ นี่จะเป็น
นี่ก็ออกเป็นตัว U เลย
ตัว U ใช่ค่ะ
อ๋อโลโก้อีซูซุ
แล้วก็อีซูซุให้ดูชัดขึ้นใช่ค่ะ
ก็ยังปรับเปลี่ยนอย่างนี้เหมือนเดิมโอเคเห็นชัดเจนเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัว ไฟ ไฟใบมาแบบไฟหน้าแบบ Bi LED พร้อม multifunction
เขาเรียกว่าไฟหน้าชนิดแบบ Bi LED
ใช่ค่ะ Bi-LED
ท่านผู้ชมครับมันมีความพิเศษนะเมื่อกี้ผมพยายามมองหาครับว่าเมื่อก่อนเนี้ยปกติรถเราเนี่ยนะครับในรุ่นก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับมันจะมีไฟด้วยกัน2หลอด
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
ก็คือหลอด่ไฟต่ำอันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับกับหลอดไฟสูงแต่ตอนนี้มันหายไปไหนหลอดหนึ่ง
ค่ะ ใช่ตอนนี้มันเป็นหลอดเดียวกัน เป็นหลอด LED ในหลอดเดียวกันเลยค่ะทั้งไฟหน้าและไฟสูงใช่ค่ะ
อ๋อคือชนิดเป็นหลอดเดียวกันเลยแปลว่าเวลาที่เราใช้งานไฟสูงเนี่ยเราสับปุ๊บตัวเขาจะปรับเปลี่ยนสวิตช์ให้เราเลย
ปรับเปลี่ยนได้โดยอัตโนมัติ ใช่ค่ะ
ดูแลรักษาง่ายด้วย
ใช่
ไม่ต้องมีหลายหลอด
ใช่ค่ะ
และดูโฉบเฉี่ยวด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะดูเท่ขึ้น
ตัวนี้ครับ LED
นี่ค่ะ เป็น LED เป็นลำแสง LED คล้าย MU-X อะค่ะ
อ๋อก็คือในรุ่นเก่าเนี่ยมีแค่ประมาณนี้ใช่ไหมครับรุ่นเก่าจะมีแค่ปลายของในส่วนของไฟหน้าแค่นั้นเอง
สวย ใช่ค่ะ ใช่
นะครับแต่ว่าตอนนี้พอเป็นนิวตรงนี้ปุ๊บขึ้นมาเลยข้างบนเลย
ค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ เป็นลำแสงขึ้นมาสวยค่ะ
โอ้เวลาเขาเรียกว่าขับเวลากลางวันนี่หล่อมากเลย
ใช่ค่ะดูโฉบเฉี่ยวขึ้นค่ะ
ชัดเจน ด้านล่างครับด้านล่างมีไฟ สปอตไลท์
ค่ะ อันนี้เป็นไฟตัดหมอกใช่ค่ะ
ไฟตัดหมอกเรียกไฟตัดหมอกเนาะ
ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกแล้วก็ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมลายใหม่ค่ะ
มีเพิ่มคิ้วโครเมียมตรงนี้มา
ใช่ คิ้วโครเมียมลายใหม่
ก็ดูให้เด่นขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ ให้รับกับไฟหน้าของเราค่ะดูโฉบเฉี่ยวใช่ค่ะ
โอ้โหโฉบเฉี่ยวครับโฉบเฉี่ยว โดยภาพรวมก็คือตรงส่วนนี้เนี่ยข้างหน้าเราเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
หมดเลยเนาะ
หมดเลยค่ะ ข้างหน้า
โอเค
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะพามาดูด้านข้างกันดีกว่าเบียร์นะครับมีประเด็นหลายส่วนเหมือนกันที่เปลี่ยนไป
ค่ะ ใช่ค่ะที่เปลี่ยนไป
นะครับเอาที่เด่นตาลก่อนเลยผมหันมาชอบมากเลยล้อแม็ก
ค่ะใช่ค่ะเป็นล้อแม็กนะคะล้อแม็กเป็น255 60 18นะคะเป็นล้อแม็กขอบ18ลายใหม่
ก็เรียกว่ามาขนาด18
ใช่ค่ะขนาด 18 ใช่ค่ะใหญ่
โอ้ไม่ต้องไปแต่งเลยนะ โอ้ สวยด้วยเป็นลายใหม่ด้วย
ใช่ค่ะเป็นลายใหม่ค่ะ
เป็นล้ออลูมิเนียมมาลอยอยู่แล้ว
เป็นล้อมันเรียกมาลอยล้อ18
โอ้โหสวยงามสวยงามครับต้องมาลองดูนะดุมากดุมากแต่ถ้าในรุ่นเล็กกว่านี้ก็จะมีด้วยกันหลายลายเหมือนกันนะจะมี
ลายใหม่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลดลงไปอีก
ลดหลั่นลงไปก็จะเป็นถ้าจะเป็นตัวรองเท้าลงมาก็เป็นล้อขอบ16ค่ะ
โอเค
อีกลายหนึ่งค่ะ
มาครับผมขออนุญาตเดินตามผมมาแล้วกันนะครับ
ค่ะ
กระจกมองข้างกระจกมองข้าง
กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวค่ะ
เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วไฟฟ้า
ไฟฟ้าค่ะระบบพับไฟฟ้าพับกระจกได้ค่ะ
อ๋อโอเคเลยโอเคผ่านมาครับผ่านมานี่บันไดข้างเลย
ค่ะ อันนี้เป็นบันไดข้างมาใหม่เลยค่ะเป็นกว้างขึ้นแล้วก็มีลอนมากขึ้นนะคะทำให้ไม่ลื่นนะคะระบบสัมผัสในการเหยียบขึ้นได้ดีขึ้น
คือถ้าตัวรอนนี้มันเยอะๆก็คือทำให้เราเหมือนกันลื่นได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะการลื่นได้ค่ะ
อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับมันไม่เหมือนกับรุ่นเก่านะ
ใช่ค่ะ
ผมมองดูรุ่นเก่าเนี่ยคือถ้ารุ่นเก่าถ้าเกิดเวลามันโดนน้ำอาจจะดูลื่น
ใช่ค่ะอันนี้กว้างกว่า
นะครับอันนี้มันดูแบบ ผมว่าทำ
ลอนสัมผัสได้ค่ะ
เนียน เนียนนะตัวนี้ยังเป็นกุญแจแบบ key entry อยู่ก็คือ
ใช่ทีนี้ก็คือเราอยู่ใช่ค่ะพกไว้อยู่ไม่ต่ำกว่า80เซนเปิดออกมาได้เลยค่ะไม่ต้องพกไม่ต้องหากุญแจ
ผู้ใช้แค่พกไว้ คืออยู่รัศมีใกล้ๆคือสมมติว่าหอบของพลุงพลังมาเลย
ใช่ค่ะ ใช่
ไม่ต้องมานั่งกด
ไม่ต้องนั่งกดค่ะ
สอยเข้าไป
สอดเข้าไปเปิดได้เลยค่ะ
เหมือนเทปรุ่นเก่าๆที่ผมเคยแนะนำไปแล้วนี่วิธีการใช้งานเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
เถิบมาครับเถิบมา ข้ามมาตัวนี้ก็ยังเป็นออกแบบแนวโป่งล้อ
เป็น ใช่ค่ะโป่งล้อในสีอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ
มันในตัวอยู่แล้วเนาะ โอเคโอเคด้านข้างนะครับไปครับเดี๋ยวตามดูด้านท้ายกันดีกว่า
สีเดียวกัน ค่ะ ค่ะ
นะครับตามเลยตามเลยตามเลย ตีวงมาเลยตีวงมาเลยอ่ะ
<laughs>
คุณเบียร์มีอะไรเพิ่มเติมครับ
อ่า
โลโก้สติกเกอร์เยอะมากเลยเริ่มจากนี้เอาผมถามก่อน
แล้วก็
ตัวนี้เป็นรุ่น
ค่ะ อันนี้เป็นรุ่น4ประตู Z Active ค่ะ
นี่คือตัวท็อปเลยนะ
ตัวท็อปสุดแล้วค่ะของเราใช่ค่ะ
โอ้ Z Prestige ครับตัวนี้ก็จะมีโลโก้ไว้เลยว่าเป็นตัว Z Prestige
โลโก้ ใช่ค่ะเป็นตัว Z เป็นโลโก้แบบนี้
โอเค ก็ยังเป็น DDI
DDI Blue Power อยู่เหมือนเดิมใช่ค่ะ
Blue Power อยู่ก็ยังเป็นเรื่องของพลังงานสะอาด
ใช่ค่ะ
แล้วของเราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับผ่านมาครับสติกเกอร์ตัวนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ สติ๊กเกอร์นี้เป็นสติ๊กเกอร์60 ปีค่ะครบรอบ60 ปีของ Isuzu ค่ะ
นี่นะครับ
ซึ่งจะมีโลโก้เก่าของ Isuzu ตั้งแต่เริ่มต้นด้วยนะคะที่ติดอยู่ข้างหลังให้ด้วยค่ะ
นี่คือตั้งแต่สมัยแรกๆกันเนาะ
ใช่ค่ะสมัยแรกค่ะ
โอเคเลยแล้วก็จะมีตัวเป็นปั๊มนูนขึ้นมาเลย Isuzu
ใช่ค่ะ Isuzu D-Max ใช่ค่ะ
D-Max นะครับโอเคตัวนี้ตัวนี้ มือเปิดของเรามือเปิดผมว่ามันใหญ่นะ
ที่เปิดฝาจับใหญ่ขึ้นค่ะ
นี่ก็ชัดเจนเนาะ
นะคะทำให้เปิดง่ายขึ้น
นะครับเปิดง่ายขึ้นครับเปิดง่ายขึ้นนะครับตัวนี้กล้อง
ค่ะ ค่ะ กล้องมองหลัง
มองหลังแบบ built-in เลยเนาะ
อยู่ในตัวท็อปใช่ค่ะ built-in
คือเราไม่ทำยื่นมาอยู่แล้วนะครับก็ส่วนนี้มีเล่นลวดลายบ้างนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะเรียนอะไรมาหน่อย
นะในส่วนของด้านหลังนะไฟท้ายครับคุณเบียร์ เป็น LED เนาะอันนี้เป็น LED แล้ว
ใช่ค่ะเป็นไฟท้ายแบบ LED ข้างหลัง
โอเคนะครับก็ในส่วนของนี่ไฟหรี่นะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3
ใช่ค่ะไฟแบบที่สามก็เป็น LED สำหรับตัวท็อป
มี shark fin ด้วยตัวโน้น
ใช่ค่ะเสาอากาศ
นี่
shark fin
ไม่ต้องไปหาซื้อใส่เนาะของเรามาอยู่แล้วสีเดียวกับตัวรถนะแปลว่าถ้ารถสีอื่นก็เป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
shark fin สีนั้นด้วย
shark fin สีรถใช่ด้วยถ้าเป็นรถสีดำก็ shark fin สีดำค่ะ
นะครับคือให้กลมกลืนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นตัวรถ
นะครับตัวนี้ก็ระบบค่อนข้างจะครบนะครับค่อนข้างครบเลยนะมี
ค่ะ
ESC มีอะไรหมดเลย
ค่ะ
นะครับโอเค เดี๋ยวตามมาครับเดี๋ยวตามดูเดี๋ยวมีภายในด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะมีภายในด้วยค่ะ
โอเคตามดูภายในกันดีกว่าครับ
ที่เปลี่ยนไป ค่ะ
ครับคุณเบียร์ครับตอนนี้ใจจดใจจ่ออยากเข้าข้างในแล้ว
อยากเข้าข้างในแล้วนะคะ
ได้ข่าวว่ามีการปรับเปลี่ยน
ค่ะข้างในหลายจุดเลยค่ะแล้วก็หรูหราค่ะ
ไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะครับ อยากเห็นโถ อลังการครับเปิดมาสิ่งแรกที่เจอบอกตรงครับจี๊ดเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
สีเบาะครับกับภายในโอ้หมดเลยนี่
สีใช่ค่ะ ใช่เป็นเบาะนั่งกึ่งหนังค่ะหนังแท้สีน้ำตาลนะคะทั้งหมดเลย
ปรับหมดเลย เป็นโทนสีน้ำตาลเลย
ใช่ค่ะให้ดูหรูหราดูไฮโซขึ้นค่ะมีระดับขึ้นใช่ค่ะ
โอ้โห อลังการอลังการเดี๋ยวเบอกใจเย็นครับเอามาดูข้างๆก่อนข้างๆก่อนตัวนี้ตัว soft touch
ข้างหน้า ใช่ค่ะตัว soft touch เป็นสีน้ำตาลเข้ากับเบาะหนัง
เวลานั่งปุ๊บก็ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เปลี่ยนมุม
ที่พักแขนใช่ค่ะให้ดูนุ่มขึ้นให้ดู
เปลี่ยนด้วยเนาะ
soft touch ตามสมชื่อค่ะ
ตรงนี้ครับตรงนี้
ตรงนี้เขาเรียกว่าการตกแต่งเป็น
การตกแต่ง เพราะว่าเป็นสีเปียโน
ไพโอ black style ค่ะเสียเปียโนใช่ค่ะ
เป็น piano black piano black
ใช่กันเป็น no black ค่ะ
คือโทนเดียวกันเลยนะตัวกรอบตรงนี้ด้วยตัวกรอบแล้วเมื่อเปิดตรงนี้เป็น
ใช่โทนเดียวกันเลยใช่ค่ะแล้วก็มือจับเป็นโครเมียมค่ะ
โครเมียมครับ
ทำให้ดูหรูขึ้น
สวยสวยชอบ
ใช่ค่ะดูเด่นขึ้นได้แค่นั้นเลยค่ะเชิญนั่งค่ะเชิญคุณนพนั่งพี่นพนั่งเลยค่ะ
ขึ้นได้ยัง โอ้โห นิ่มอ่ะ
นิ่มค่ะ
ผมว่าเขาเปลี่ยนไปนะมันเป็นไฟฟ้า
ใช่ ไฟฟ้าค่ะ
ปรับได้เนาะ 6 ทิศทางเหมือนกัน
ปรับได้ หกทิศทางค่ะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเราได้ค่ะเลื่อนขึ้นเลื่อนลง
เอาขึ้นได้ เอาขึ้นเอาลง หน้าหลังโอ้ได้โอเคเลย
หน้าหลังใช่ค่ะ
มาดูอย่างอื่นกันดีกว่าครับอย่างอื่นภาพรวมอื่นอันนี้ดู เต็มนะพวงมาลัยผมดูเต็มมากเลย
ใช่ค่ะ ดูกว้างขึ้นเป็นพวงมาลัยหนัง multifunction พร้อมสวิตช์ multifunction นะคะสามารถกดปุ่มได้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเดียวเอง
อ๋อคือต้องแบ่งเป็นโซนใช่ไหม
นะคะ ได้เป็นโซน
ฝั่งนี้จะเป็นเก็บควบคุมวิทยุ
วิทยุใช่ค่ะ
มีอันนี้มีสัญลักษณ์ชัดเจนนะโทรศัพท์ได้ด้วยนะ
โทรศัพท์ได้ด้วยบลูทูธโทรศัพท์ได้ด้วยใช่ค่ะ
ต่อบลูทูธปกติฝั่งนี้เป็นด้านของ
ฝั่งนี้เป็น
cruise control
ใช่ค่ะ cruise control
ยังอยู่นะครับยังอยู่ไม่ได้คือเอาไปใช้งานเพื่อเวลาเดินทางไกลๆ
ค่ะ ใช่ค่ะล็อกไว้
นะครับฝั่งนี้บ้างครับฝั่งนี้ผมเห็นสวิตช์เต็มไปหมดเลย
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
มีสวิตช์เยอะแยะเลยอันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นไฟด้านหน้านะคะที่ออกมาใหม่ใช่ที่เพิ่มเติมมาใหม่
ที่เพิ่มเติมเข้ามานะคุณผู้ชมครับคือของเราเนี่ยจะมีปรับได้ด้วยเขาปรับไงเขาใช้ไงคุณเอ๋
ใช่ค่ะ ถ้าสมมติว่าบนรถนะคะไม่มีคนเราเดินทางมาแค่คนสองคนอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นที่ปรับปกติค่ะไปที่เลขศูนย์
คือเบอร์0นี่คือปกติเลย
ปกติค่ะปกติไม่งานปกติ
นี่ครับ คือไฟหน้าของเราเนี่ยมันสว่างอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะสว่างแล้ว
คือเราช่วยลดในเรื่องของความปลอดภัยไม่ให้ไปแยงตาคันอื่นด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เลื่อนตามเบอร์ใช่ไหม
ถ้าสมมุติว่าบรรทุกของหนักใช่ค่ะ
มุกทุกของหนักหน้าเชิดเลย
ถ้าบรรทุกของหนักหน้าเชิดเลยแนะนำกดเบอร์3ค่ะเพราะว่า
อ๋อกดงี้เลย
ใช่ค่ะเพราะว่ารถเราจะได้ไม่
ไม่มีแยงตา
แยงตาเขาใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรบรรทุกแล้วก็รถเปล่าแล้วก็ปรับมาเบอร์ 1หรือว่าเบอร์0 เบอร์1แล้วแต่ความเหมาะสม
เบอร์ใช่ค่ะ เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งได้ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นกระจก ไฟฟ้าเหมือนเดิมพับได้
จบไฟฟ้าพับได้ค่ะ
โอเคอันนี้ปุ่มอ๋อนี่เทปที่แล้วผมเคยรีวิวไปแล้ว
ใช่ค่ะยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
นี่ ยังอยู่
<laughs>
นะครับตัวHill Descent Control นะครับส่วนนี้โอเคเดี๋ยวมีภายในครับภายในดีกว่ามันมีรายละเอียดหลายส่วน
ค่ะ
ตามมา ภายในครับคุณเบียร์มีส่วนของหน้าจอด้วย
ใช่ค่ะ
หน้าจอ
ข้างหน้าก็จะเป็นเหนือคิ้วคอนโซลนะคะหน้าปัดก็จะเป็นแบบ soft touch ก็คือจะเป็นหนังหุ้มนิ่มๆใช่
นี่ อ๋อนี่ผมไม่ได้รายละเอียดสังเกตขนาดนี้เนี่ย
แล้วก็เดินด้านด้วยสีน้ำตาลนะคะใช่ค่ะ
สีน้ำตาลเนาะ ส่วนหน้าจอก็ยังเป็น multifunction เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ multifunction เหมือนเดิม
นะครับ ก็ยังคงมีในส่วนของการปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆนะสามารถดูอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ดูว่าน้ำมันในถังเหลือเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นโหมดมาตรฐานนะว่าเหลือ
ค่ะ
วิ่งได้กี่กิโล
ใช่ค่ะ
รวมทั้งมีในโหมดของตัวปรับตั้ง นะครับเตือนการเข้าเช็คระยะได้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ใหม่ครบครันครับครบครันเลยนะครับ
ครบครัน
แต่มาบริเวณช่องแอร์นี่ช่องแอร์นี่เห็นมีเพิ่มเติมด้วย
ช่องแอร์ค่ะช่องแอร์ตกแต่งด้วย วงแหวนโครเมียม
มันเหมือนโครเมียมเนาะตัวนี้มีตรงมือจับ
ใช่ค่ะมันทำให้ดูหรูหราไฮโซขึ้น
นะครับให้หมดเลยนะตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ตรงเหมือนกับคิ้วเนาะคิ้วเรียกคิ้วโครงทั้งหมดเนี่ย
คิ้ว ใช่ค่ะก็จะเป็นแบบเปียโนแบ็คแบ็คเหมือนกันหมดค่ะ
เป็น black เหมือนกันหมด แล้วตรงนู้นผมเห็นมีในส่วนของโลโก้ D-Max ด้วย
เป็นคอนโซลหน้าค่ะคอนโซลหน้าก็จะเป็นแบบหนัง soft touch แบบนี้นะคะนิ่มๆนะคะ
นี่
แล้วก็มีสัญลักษณ์ D-Max นะคะ
นี่มันจริงเนี่ย
ใช่ค่ะนี่มีสัญลักษณ์ D-Max ด้วย
โอเคดูดีครับดูดี
ค่ะ ดูเท่ขึ้น
ดูเขาเรียกว่าหรูขึ้นนะ
ใช่ค่ะให้ดูหรูหราขึ้น
ดูโหมดสปอร์ตเอามาดูตัววิทยุเขาก่อนดีกว่าวิทยุนี่ขนาดเห็นว่า8นิ้วเลย
ใช่ค่ะวิทยุเป็น8นิ้ว
ใหญ่มากใหญ่มากนะครับ
ใหญ่มากค่ะ
ก็มีตัวฟังก์ชันเนี่ยครบทุกอย่างเลย
ตัวฟังก์ชันเนี่ยสามารถ เชื่อมต่อกับระบบ Android หรือว่า iOS ได้แล้วก็สามารถ โหลดแอป
Insight
Insight ใช่ค่ะให้ลูกค้าสามารถอัปโหลดออกมาได้เลยใช่ค่ะในมือถือของลูกค้าได้เลยค่ะ
อย่างนี้ครับก็เรียกว่าเป็นการใช้งานแบบฟังก์ชันครบครันเลย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวตัววิทยุเนี่ยตัว iConnect ใช่ไหมชื่อ iConnect เขาตัว iConnect ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยมารีวิวในเทปต่อไปดีกว่าเอาแบบซูมให้เห็นการใช้งานของเขาเลยนะครับจะได้ง่ายขึ้นแต่ว่าดูใหญ่ขึ้นเนาะ
ค่ะใช้ iConnect ค่ะ ค่ะ ค่ะดูใหญ่ขึ้นค่ะ
ดูอลังการนะครับใช้งานง่ายก็ CD Air Auto เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมใช่ค่ะ
Air Auto นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีตัว ฟังก์ชันต่างๆ
USB ช่อง USB ค่ะ
อันนี้ดูตัวฟังก์ชันเชื่อมต่อครับนี่เป็นช่อง
ค่ะ
USB กับช่อง
กับ
AUX คือท่านไหนจะมี
AUX
MP3 ต่อไปเล่นก็ได้
สามารถเปิดฟังได้เลยใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับตัวนี้เป็นเห็นเขาเขียนว่า USB
ใช่อันนี้สำหรับชาร์จไฟโดยเฉพาะเลยค่ะ USB
อ๋อไม่ใช่แบบเอาไว้เสียบเล่นเพลงต้องช่องนี้
ไม่ใช่ค่ะอีกช่องหนึ่งค่ะถ้าชาร์จไฟก็เป็นอีกช่องหนึ่งเป็น
อ๋อ โอเคนี่
50 โวลต์ค่ะ
5 โวลต์5 โวลต์
5 โวลต์เป็น 5โวลต์
นี่เขียนไว้เลย5โวลต์ 12 1 2.1 แอมป์
5โวลต์ใช่ค่ะ 2.1 ค่ะ
นะครับคือเขาเรียกว่าชาร์จเร็วด้วย
ชาร์จเร็วขึ้นค่ะ
โอเคเกียร์ยังคงเป็นแบบ6 speed
6 speed เหมือนเดิม
โอเคนะครับส่วนนี้ก็ยังมีเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวไปดูข้างหลังดีกว่าครับคุณเบียร์เห็นว่ามีรายละเอียดนิดๆหน่อยๆเหมือนกันมีหลายส่วนเหมือนกัน
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับตามมาครับดูข้างหลังกัน คุณเบียร์ครับสิ่งที่เจออย่างหนึ่งนะนิ่ม
นิ่มใช่ค่ะ
เบาะนิ่มขึ้นนิ่มขึ้นจริงๆนะครับอยากให้มาลองนะครับอยากให้มาลองแล้วก็ด้านหลังจะมีอันนี้นี่
ค่ะเป็นระบบเสียง
จะเราสาว
surround sound ใช่ค่ะลำโพง
ลำโพงคือถ้าดูหนังคือถ้าจอดรถดูหนังเฮลิคอปเตอร์นี่บินผ่านเลยโหออกนี่เลยนะครับบิน
<laughs> ใช่ค่ะ surround
ตับมาเลย
ใช่ค่ะ
นะมีด้านหลังเพิ่มเติมมานี่เราเป็นสีน้ำตาลหมดเลยนะข้างหลังด้วย
สีน้ำตาลหมดเลยใช่ค่ะทำให้ดูหรูขึ้น
นะครับตรงนี้ นี่
อันนี้ก็เป็นที่เสียบ ชาร์จ USB เหมือนเดิมค่ะเป็น 5 โวลต์ 2.1 แอมป์
ชาร์จไฟคือคนนั่งหลังก็คือไม่ต้อง
เล่นเกมใช
ไป่อะไรนะไม่ต้องไปชาร์จ
ไม่ต้องไปเสียบข้างหน้าใช่ค่ะเสียบข้างหลังได้เลย
พอดีสายพันขาพันแข้งกันพอดีนะไม่ต้องเลยตอนนี้ไม่ต้องยุ่งเขาแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้อยู่นี่เลยสบายแล้วก็ตรงนี้ที่
ที่เก็บวางที่วางแก้วค่ะ
วางแก้วเหมือนเดิมสบายๆไม่ต้องยุ่งกันอันนี้
ค่ะ
นี่ ใหญ่หน้านี้
นิ่มใช่ค่ะใหญ่ขึ้นนิ่ม
นุ่มนิ่มครับต้องมาลองครับจริงๆผมบอกรายละเอียดคือสิ่งที่รู้สึกได้เลยในรุ่นนี้นะครับอย่างนึงคือมันนิ่มครับมันนิ่มมากเลยคือทั้งเบาะหน้าเบาะหลังเลยนะครับอันนี้ส่วนภายในโอเคเดี๋ยวมีรายละเอียดอื่นๆครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างหน้าดีกว่าครับ
ค่ะ นิ่ม ค่ะ
ครับคุณเบียร์ครับยังมีรายละเอียดรุ่นอีกเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ
นะครับมีตั้งแต่รุ่นอะไรบ้างครับอ่ะสรุปเลย
ก็จะมีรุ่น V-Cross นะคะทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัว Max นะคะแล้ว
คือมี V-Cross Max
ใช่ค่ะ V-Cross Max
V-Cross นี่คือกลุ่มของขับเคลื่อน4ล้อ
ขับเคลื่อน4ล้อค่ะ
มีรายละเอียดเยอะเหมือนกัน
มีรายละเอียดเยอะ
เดี๋ยวคราวหน้าต้องขออนุญาตรบกวนให้คุณเบียร์มารีวิวอีกทีนะ
ได้ค่ะยินดีค่ะค่ะ
แล้วมีรุ่นไหนครับรุ่นที่เรารีวิวกันนี่
ต่อไปรุ่นที่เรารีวิวนี่คือเป็นตัว Hi-lander ค่ะ
ภาษาชาวบ้านเรียกยกสูง
นะคะ ยกสูงใช่ค่ะตัวสูงนะคะ
ติดปากกันเนาะเรียกยกสูงนะครับ Hi-lander ก็จะมีทั้ง4 ประตู
ใช่ ค่ะ 4 ประตูแล้วก็ตัว cab
ตัว cab ด้วยโอเค 2 ประตูแล้วก็จะมีรุ่น
ใช่ค่ะ
standard นะ
standard ก็คือ cab 4เขาเรียกว่าตัวเตี้ยนะคะ cab 4
เห็นว่าตัว cab 4ตัวเตี้ยนี่มีไฟหน้าแบบ bi-LED ด้วยนะ
ใช่ค่ะมีตอนนี้ออกมาแล้วค่ะ Bi-LED ค่ะ
โอ้โห มี4ประตูแล้วก็ cab ด้วย
แล้วก็เป็น Space Cab ค่ะตัว cab
อีกรุ่นหนึ่งตัวน้องเลย
ก็เป็นตัว Spark ค่ะตอนเดียวมีทั้งธรรมดาแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อด้วยค่ะ
อ๋อคือเหมาะกับหน้างานจริงๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคสีครับสีบ้างมีเห็นว่ามีหลายสีเพิ่มขึ้น
สีถ้า ใช่ค่ะถ้าสมมุติตัว Hi-lander เนี่ยมีทั้งหมด5สีสีที่ออกใหม่เลยจะเป็นเงิน Cermet ค่ะเงิน Cermet แล้วก็จะเป็นน้ำเงิน Polynesian แล้วก็สี3สียังอยู่เหมือนเดิมคือขาว everest สีดำ Australian แล้วก็ บรอนซ์เงินอาร์ติกยังอยู่เหมือนเดิมอีก 3สี
คือ ในรุ่นนี้เนี่ยจะมีสีเงินกับสีน้ำเงิน
ใช่ค่ะ
น้ำเงินกระแสกำลังมาน้ำเงินเขาเรียกน้ำเงินแก้วโอ้แบบ
ใช่ น้ำเงินแก้วใช่ค่ะ
อลังการมากเห็นสีแล้วผมแบบแหม
ใช่ค่ะ เหมือนรถซิ่งอะค่ะแต่งเหมือนรถซิ่งค่ะสวยวัยรุ่นใช่ค่ะเหมาะค่ะ
นะ แนววัยรุ่นวัยรุ่นเหมาะกับผมนะเหมาะกับผม <laughs> ได้อยู่ได้อยู่อ่ะก็ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับที่อีซูซุอึ้งวันไตสาขาพุทธมณฑลสาย4นะครับอ่ะเดี๋ยวให้คุณเบียร์ฝากอะไรนิดนึง
ค่ะที่โชว์รูมเรานะคะนอกจากขายรถเล็กแล้วก็ยังจะขายรถใหญ่ด้วยตั้งแต่รถขนาดเล็กขนาดกลางและขนาดใหญ่เป็น King of Truck เลยค่ะแล้วที่เราก็จะมี test drive รถให้ลองขับทุกรุ่นเลยนะคะลองเข้ามาดูได้ค่ะแล้วก็ที่ของเราก็จะมีศูนย์บริการก็จะเปิดศูนย์บริการมีซ่อมสีตัวถังนะคะพ่นกันสนิมนะคะ พูดง่ายว่าครบวงจรเลยค่ะเข้ามาถึงนี่คือครบครันทุกอย่างเลย
ไม่ต้องไปไหนเลย
ใช่ค่ะ
คุณเบียร์พูดหมดแล้วครับผมไม่ต้องพูดเลยเปิดวันไหนบ้างกี่โมงถึงกี่โมง
<laughs> เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะไม่มีวันหยุดเลย
เปิดทุกวันเลย
ใช่ตั้งแต่8โมงถึง1ทุ่มเลยค่ะ
โอ้โหท่านไหนเลิกงานแล้วก็แวะมาดูได้
แวะดูได้เลยค่ะยินดีเลย
โอ้พิกัดอยู่ประมาณสักกลางๆของพุทธมณฑลสาย4เนาะ
ใช่ค่ะพุทธมณฑลสาย 4
มาดูนะครับเห็นอลังการสาขาเดียวเลย
ใช่ค่ะโชว์รูมใหญ่ที่สุดในฝั่งนี้แล้วค่ะ
มาเจอตัวเป็นๆคุณเบียร์ได้เลย
ได้ค่ะยินดีค่ะ
นะครับในเทปนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเบียร์ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับอุตส่าห์รีวิวรายละเอียดของตัวรถรุ่นใหม่ของเรานะครับก็ยังมีในส่วนของสาขาอื่นๆอีกนะครับอีก16สาขาทั้งในกรุงเทพแล้วก็ในส่วนของภาคกลางนะครับของผมยังมีอีก16สาขาเลยนะครับก็ยังมีช่องทางในการดูข้อมูลของเราเนี่ยทางเว็บไซต์ก็ได้เว็บไซต์อึ้งวันไต่ของเรานะครับหรือจะทาง
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่นพขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook แล้วก็ทางช่องทาง channel นี้ก็คือทาง YouTube นะครับยินดีรับข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับจากคุณลูกค้านะครับครับเทปนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณการติดตามสำหรับ UNT บอกต่อเราด้วยนะครับ อีซูซุอึ้งวันไต่ครับความวางใจที่ต้องบอกต่อ
ความมั่นใจที่ต้องบอกต่อค่ะ